ทำบุญวันเกิดด้วยการบริจาคอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องตัดกระแสไฟฟ้านะฮะที่เตรียมไว้สำหรับบริจาคให้กับวัดให้กับโรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมานะครับจำนวนมูลค่า1ล้านบาท สวัสดีปีใหม่ครับ เนื่องในวันปีใหม่ปี 2565 นะครับก็ขอให้พี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวนครราชสีมาทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตโควิด แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีและเป็นปีทอง ขอให้เรามีความหวังในชีวิตนะครับเนื่องในวันปีใหม่นี้ก็คือ วันที่1มกราคม 2565ด้วยวันที่1เป็นตรงกับวันปีใหม่แล้วก็ตรงกับวันเกิดผมด้วย ผมก็ จะแจ้งว่าผมจะทำบุญวันเกิด ด้วยการบริจาค อุปกรณ์ไฟฟ้าของทางโรงงานผมเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าครับแล้วก็อยากจะทำบุญวันเกิดด้วยการบริจาคอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องตัดกระแสไฟฟ้านะฮะที่เตรียมไว้สำหรับบริจาคให้กับวัดให้กับโรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมานะครับจำนวนมูลค่า1ล้านบาทเบื้องต้นนะครับถ้าไม่พอผมก็จะเพิ่มเข้าไปให้จนครบให้เพียงพอแต่เบื้องต้นที่ตั้งใจไว้ที่จะบริจาคในนามผมประธานบริษัทไครสเลอร์อินเตอร์เทคประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้ายี่ห้อ CEO นะฮะมีจำหน่ายทั่วประเทศครับมีสาขาอยู่ทุกจังหวัด ก็จะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าตู้ควบคุมไฟฟ้า อย่างชุดนี้ฮะ ที่จะบริจาคให้วัดก็จะเป็นพวกเบรกเกอร์ย่อย main breaker แล้วก็อุปกรณ์ safety อุปกรณ์กันดูด ตรงนี้ก็คือบริจาคให้กับวัดให้กับโรงเรียนเวลามีไฟช็อตไฟดูดไฟรั่วไฟดูดคนก็จะ save ชีวิตคนได้นะครับตัวนี้ซึ่งเราได้เตรียมสินค้าไว้ ที่จะมอบให้กับทางวัด มูลค่า1ล้านบาท ก็จะเริ่มทยอย ออกให้กับทางวัดแล้วก็ทางโรงเรียนที่เราจะร่วมทำบุญก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่แล้วก็เป็นวันเกิดผมด้วย ก็ วัดไหนโรงเรียนไหนที่ต้องการแจ้งมาด่วนได้นะครับ ก็แล้วก็เราก็จะกระจายให้จนครบ ครับ ขอบคุณครับขอให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน